สวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ย ว่าจะไป ปลูกผักขาหรือว่าชะอมก็เลยปลูกบ่ได้พี่น้องฝนตกมา บรรยากาศ ตอนแลงๆพี่น้อง ตอนนี้ก็รินแซบๆแซบๆอยู่ ฝนตกมากอะต้นหมอกต้นไม้ก็เขียวไปเบิดพี่น้องเอ้ย ก็สิมืดหน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้องเริ่มสิค่ำแล้ว ถ่ายบรรยากาศตอนแลงๆค่ำๆ 6 โมงพอดีแหละพี่น้อง ทางเข้าไปบ้านหนองวัวบอย หรือว่าบ้านพ่อใหญ่ เพิ่น เอาโอ่งขาวใหญ่มาไว้พี่น้องให้ซูมให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พู้นตั้งอยู่4หน่วยพี่น้อง ไม้เขียว นี่ย้อนแสง นี่สนามนี่แหละพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นว่าเอาไว้ถ้าล่ามบักหัวบอย มื้อนี้ก็เอาออกมากินอยู่พี่น้องกินแป๊บเดียว ฝนเปิดมาก่อน พี่น้อง สระพี่เขย เพิ่นว่าเพิ่นได้ลง พันธุ์ปลาดุกแล้วพี่น้อง 3,000 ตัวแล้วว่า ฝากเบิ่งให้นำแหน่เด้อแล้วว่า มื้อนั้นก็ ฝนตกๆมาบนสวนก็ออกมาเข้ามา ออกมาเบิ่งอยู่พี่น้องเห็นไฟเพิ่นไต่อยู่ส่องอยู่ ก็นึกว่าเจ้าของเพิ่น ก็เลยบ่สนใจพี่น้อง เอาเลยเข้าไปนอนคืน ตื่นเช้ามาเพิ่นว่าโอ้ย ว่าวเอ้ยกบหายเบิดเพิ่นว่า เหลืออยู่ตัวเดียวว่าซั่นเอา ก็เลยว่า ก็บ่ฮู้แหล้วนึกว่าเจ้าของมาเบิ่งเนาะ นี่เพิ่นเอาปลามาปล่อยไว้อีกแล้วพี่น้อง น้ำก็ พอมีหน่อยหนึ่ง เอาลงมาทางพุ่นแล้วพี่น้องดักเพิ่นดักท่อ น้ำบ้านลงมาเพิ่นก็เอาลงมาใส่สระเพิ่น ก็ บ่าวบ้านสวนมาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆพี่น้อง เฮ้ย หันมาทางนี้คือแจ้งดีอยู่พี่น้อง หันไปพุ่นน่ะย้อนแสง ต้นหมอกต้นไม้เขียวเบิดพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่เห็นบ่พี่น้อง ทางสวนชำไว้นี่ว่าจะปลูกตอนแลงนี่ปลูกบ่ได้เลย ใส่ น้ำยา เสริมรากเสริมหยังเพิ่นด้วยอย่างดีเร่งรากเพิ่น กับมื้ออื่นก็สิได้เอาเทออกพี่น้องเพราะว่ามันสิขวมมือ ปลูกบ่ได้ฝนตกรินก่อนพี่น้อง อากาศดีพี่น้อง เขียวไปเบิดเลย พาชมบรรยากาศเย็นๆตอนแลงๆหมอกต้นไม้เขียวไปเบิดแล้วพี่น้อง ป่าม่วง เสียงฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ยบึ้มๆเลย ไปจิ ออกไปตลาดอยู่พี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้ ฝนเพิ่นมาตกก่อน ไปจะพาไปลง ลงไป โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ลงไปเบิ่งข้าวขึ้นใหม่นะครับเลย ไปบ่ได้ดอกพี่น้องฝนริน ถ่ายบรรยากาศ ข้างสระ สระอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะพี่น้อง ทุกปีเราจะลงหลายปีนี้เพิ่นว่า ได้ลงแค่ 3,000 ตัวบัดนี้ ปลาดุก ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง กัดตอนค่ำๆ เห็นบ่ ฝนย้อยป๊อกๆๆพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศเย็นๆ ให้มัน อากาศฝนรินตอนแลงๆ ค่ำๆ จักหน่อยพี่น้อง ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ